สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คุณแม่ขาคลิปนี้น้ำส้มมีเสื้อชีฟองนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบ combination ใส่ได้แบบหลายโอกาสมากๆเลยนะคะ คือ ช่วงนี้เนาะมันเป็นช่วงแบบ green season มันเป็นช่วงที่แบบไปเที่ยวภูเขาไปดูล่าหมอกใดๆนะคะ มันก็ไม่ได้ร้อนเวอร์วังและอากาศมันก็เริ่มแบบฝนตกนะคะ มันก็จะมีบ้างบางวันที่แบบว่ามันแบบ หนาวแขนอะไรอย่างนี้เนาะหนาวคออะไรอย่างนี้ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้คอจะเป็นคอโอบตั้งนะคะ ปิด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 เลยปิดปิดช่วงคอเลย แล้วก็แขนค่อนข้างจะเป็นแขน5ส่วนนะคะ เป็นแขนจ้ำปลายแขนนะคะ มีกระดุมให้1เม็ดนะคะ ถ้าใครคับใครติดแขนก็ปลดกระดุมออกนะคะ แต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างใหญ่มากนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะติดแขนเนาะ คือแบบว่าบางทีมันมีลมเย็นๆ หรือว่าทำงานในห้องแอร์แล้วมันหนาวเนี่ย จริงๆเสื้อตัวเนี้ยมันก็อุ่นได้ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีอะไรมาปิดแขนแหละเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีซับในนะคะ มีซับในด้านในให้ ก็ถ้าใครจะแบบว่าอยากได้ลุคเรียบร้อยที่มันแบบว่าพอจะปิดแขนนิดนึง ต้องแอบเมาส์กันนิดนึงนะคะ บางคนเนี่ย แขนตรงนี้ใหญ่ ตรงนี้แบบใหญ่อะไรเงี้ย แล้วก็เขินเวลาใส่แขนสั้น รุ่นนี้เป็นแนะนำแก้ปัญหาตัวนั้นได้ แล้วก็พรางแขนได้เป็นอย่างดีเลย พรางหุ่นด้วย เพราะว่าลายมันเหมือนจะเป็นลายแนวตั้งอะค่ะ ตรงเนี้ย มันจะเหมือนทำให้เราอะดูผอม ดูเพรียวนะคะ รุ่นนี้ อันนี้เป็นข้อดีของเขาเลย รุ่นนี้มันไม่ได้มาแบบว่าปักงานเดินลูกไม้งานลูกไม้เยอะๆนะคะ มาแบบเรียบร้อยเรียบร้อย ผู้ดีผู้ดีนัวๆ แม่เดี๋ยวส้มให้ดูลายปักตรงบริเวณตรงนี้ ส้มเพิ่งสังเกต ถ้าใครได้ดูละครเรื่องสร้อยสบันงา มันจะมีเสื้อที่หม่อมพวงนาคใส่ เขาจะแบบดีไซน์แบบนี้เลยค่ะแม่ จะเป็นแบบนี้เลย คือลายจะเป็นแบบนี้เลย มันจะดูแบบว่า ลุคอารมณ์หม่อมพวงนาคค่ะแม่แบบดูผู้ดีผู้ดีสวยๆเลิศๆอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> แอบเมาส์ละครแม่จบไปนานแล้วแต่ชอบมาก <laughs> ดูกันไหมคะ ก็ตัวแรกสีที่มาเปิดคลิปจะเป็นสีชมพูนัวๆนะคะ สีชมพูนุดๆละมุนละมุนไม่ชมพูหวานเกินไปไม่ชมพูเข้มเกินไป ตัวนี้เป็นชมพูนุดๆแล้วก็เนื้อผ้าชีฟองอย่างที่บอกค่ะ เขามีความแบบว่าเป็นตุ่มๆเป็นลายๆในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ก็ เดี๋ยวก่อน <laughs> ตัวนี้นะคะมีทั้งหมด3สี สีแรกเป็นสีชมพู สีต่อไปสีที่2นะคะ เป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ คุณแม่ดูรายละเอียด นี่นะคะ ดูรายละเอียดชัดๆจะเป็นงานเดินเทปลูกไม้ลายนี้ แล้วก็ในส่วนของตรงผ้านะคะ เนื้อผ้าเขาจะมีแบบว่าเป็นลายในตัวตุ่มๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะมีกระดุมเรียงแถวให้แบบนี้นะคะ 3 เม็ดบนเป็นกระดุมจริงปลดได้ นอกนั้น 4 เม็ดล่างตรงนี้นะคะ 4 เม็ดร่างตรงนี้จะเป็นกระดุมที่ใส่มาเพื่อความสวยงามให้ข้างหลังมันดูดีมีอะไรอะไรนะคะ คือเราสามารถจะปลดแค่ 1 2 3 กระดุมนี้แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องปลดไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะคะ ก็สวมหัวได้สะดวกสบายแล้วล่ะนะคะ สีที่ 2 จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงเข้มๆแน่นอนล่ะ ว่าแบบว่าสีแดงเลือดหมูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใส่แล้ว สะพรึง นะคะ ให้ลุคแบบว่านางพญานะคะ สีนี้ต่อมาเป็นสีแบบว่าผู้ดีผู้ดีต่อ <laughs> สีนางเอกต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้าค่ะ จะเป็นสีเทาอมฟ้านะคะ ของจริงจะเข้มกว่าในคลิปนิดนึงนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ของจริงจะเข้มกว่าในคลิปนิดนึง แต่ว่าสีแดงอันนี้สีตรงนะคะ มองจากกล้องอันนี้สีตรงนะ ก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแอบพูดนะคะ ว่าแบบ มีบางคนมาบอกน้ำส้มว่าแม่ไม่ชอบรีดเสื้อเลยค่ะ เอ้ยส้มแนะนำรุ่นนี้ค่ะ สมมุติว่าเราแบบรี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 บแล้วแบบเสื้อไม่ได้รีด รุ่นนี้หยิบมาใส่ได้เลย ถ้าแม่แบบเวลาซักแม่ไม่ต้องบิดมากสะบัดสะบัดแล้วก็ผึ่งไว้อะค่ะ เพราะว่าผ้าด้วยความที่เนื้อผ้าเขาแบบมันเป็นแบบลายๆอยู่แล้วอะแบบว่าพอมันยับปุ๊บมันก็แบบดูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ไม่ดูดิ ใช่ไหม อุ้ยดูแบบดูไม่เป็นแม่บ้านแม่เรือนเอาซะเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ อันนี้พูดเฉยๆนะคะ พูดให้ฟังเฉยๆว่าถ้าใครสมมติว่าใครที่ไม่ชอบรีดมากอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้น้องรีดง่าย คือนับหน้าไปมันก็ได้ประมาณนี้แหละ มันไม่ต้องเรียบมาก เพราะว่าน้องเขาเป็นลายแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นะคะ มี 3 สีตามนี้ราคานะคะอยู่ที่ 670 บาท670 บาท รวมจะส่งฟรีนะคะ โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ ถ้าใครชอบ 2 สีเหมือนเดิม 2 ตัวตัวละ 650 คละไม่ได้ รุ่นนี้รุ่นเดียวกันเนาะ นะคะ ถ้า 3 ตัวเอาไป 630 รุ่นเอาไป 3 สีแบบนี้เลย630 ตัวละนะคะ จะส่งฟรี เก็บไปทาง 50 บาทเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากจะดูน้องส้มเปลี่ยนให้ดูสีอื่นๆต่อก็รอดูแป๊บนึงนะคะ ถ้าใครมั่นใจว่าชอบตัวนี้แล้วนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ โทรมาสั่งต้องจำรหัสด้านบนซ้ายมือนี้ไว้นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีที่ชอบนะคะ ตัวนี้เป็น free size ค่ะ เดี๋ยวน้องส้มไปเปลี่ยนอีก2สีให้ดูนะคะ สีเทาอมฟ้าสีที่2นะคะ สีนี้ของจริงเนี่ยจะเป็นสีเทาอมฟ้าที่จะต้องบอกว่าเข้มกว่าในคลิปนะคะ ในคลิปนี้มีการเปิดไฟนะคะ ก็เป็นไฟห้องธรรมดาแหละ แต่ว่ามันก็จะแบบดูจ้าๆดูสว่างนิดนึงนะคะ ของจริงจะเป็นสีเทาอมฟ้าก็คือเฉดนี้ แต่ว่าเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่หน้าจอโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าปรับแสงสว่าง ปรับสีแล้วก็สะท้อนสีออกมาแบบไหนนะคะ แต่ว่าสีค่อนข้างตรงนะ ตัวนี้นะคะ สีเทาอมฟ้าสว่างสว่างใสๆนะคะ สีนี้สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญคือพอ match กับกางเกงขาวแล้วก็ดูแบบดูดีมากสวยมาก ซึ่งสีเทานี้ใส่กับกางเกงง่ายด้วย ถ้าแม่ไม่ได้ใส่กางเกงชมพูชมพูบาร์บี้อะไรอย่างนั้นใส่รอดทุกสี <laughs> ใส่รอดหมดนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ได้แบบ ขาวดำน้ำตาลเทาเป็นสีแบบ basic basic อะไรอย่างเงี้ยรอดหมดเขียวยังได้เลยสีเนี้ยจริงๆนะคะ เขียวขี้ม้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่เขียวอ่อนใบตองหรือชมพูบาร์บี้แม่ใส่ได้หมด นอกนั้นใส่ได้หมดนะคะ จริงๆใส่คู่กับกางเกงก็ง่ายนะคะ สีเนี้ยก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เชียร์เลยนะคะ ไม่ใช่แบบเหลืองอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะแม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆนะคะ ก็สวยนะแบบ คือมันดูแบบเรียบร้อยดูแบบให้รู้แบบว่า ดูดีดูเป็นคนดีอะไรแบบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีสุดท้ายให้ดูค่ะ สีสุดท้ายนะคะที่ต้องบอกว่าสีนี้ดูแบบว่านางพญามาก สีนี้เป็นสีเลือดหมูค่ะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ปกติแล้วที่เอามาก็ส่วนมากจะเป็นแดงเลือดนกที่มันจะสว่างกว่านี้ อันนี้เป็นแดงเลือดหมู แน่นอนว่าสีเข้มทุกคนรู้ดีว่าใส่แล้วจะผอมนะคะ แล้วก็สีแดงแบบว่าดูแบบมีพลังมีอำนาจมาก สีนี้คือแบบดีงามสวยมากนะคะ ตามท้องเรื่องใส่สบาย สวยเชียร์ทุกสีนะคะ อย่างที่บอกไป 1 ตัว 670 2 ตัว 650 3 ตัว รับ 3 สีเลยชมพูเทาแดงนะคะ เปลี่ยนทุกวัน 3 วัน 3 สไตล์เนี่ย 630 บาท จริงๆแล้วน้องส้มอยากจะไลฟ์สดแล้วก็มีการพูดคุยกันบ้างนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณแม่ๆจะแบบว่า มี Account ID ที่สามารถมาพิมพ์พูดคุยกันใน YouTube ได้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าแบบว่าเดี๋ยวรอโอกาสที่มันเหมาะสมเนาะไว้เราจะมาแบบไลฟ์โละสต็อกอะไรกันอย่างนี้บ้างนะคะ อยากพูดคุยกับทุกคนน่ะ <laughs> เหมือนน้ำส้มคุยคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ส้มรู้ว่าแม่แม่ใจดีกับส้มนะคะส้มขอบคุณมากนะคะส้มก็อยากคุยด้วย แต่ว่าเอาดูคลิปกันไปก่อนนะคะไว้มีโอกาสที่เหมาะสมเลยแล้วเราจะมาไลฟ์พูดคุยกันนะคะ ให้คุณแม่ๆได้แบบว่าแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าชอบไหมอะไรแบบนี้ชอบแบบไหนนะคะ พิมพ์มาได้ตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากพิมพ์ก็พิมพ์มาคุยกันก่อนได้นะคะ สีนี้สวยค่ะ แล้วพอตรงแขนเนี่ย ตรงตัวเขาจะเป็นผ้าซับใน เพราะฉะนั้นมันจะไม่เห็น แล้วพอตรงแขนอะคือจะไม่มีซับใน มันก็เลยจะว่าเห็นเป็นเนื้อเรานะคะ แล้วก็คือมันแบบเป็น detail มันก็เป็นกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเข้ามาแล้วทำให้เสื้อเนี่ยดูไม่ตัน ถ้าเกิดตรงนี้เป็นซับในสีเข้มสีเดียวกันดูกลืน เพราะว่าแบบมันค่อนข้างจะแบบปิดมิดชิดเนาะ ถ้าตรงนี้เข้มปุ๊บกลืนเลย กลืนเลยไม่สวย มันก็จะเห็นเป็นสีประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบว่า ดูดีดูเซ็กซี่ดูมีอะไรนิดนึงเพราะว่ามันจะเห็นเนื้อเราเป็น C2 C2 ตรงนี้นะคะ คุณแม่ขารหัสอยู่ด้านบนนะคะโทรมาแจ้งรับสีแดงสีเทาหรือสีชมพูค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ